สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะด้านจังหวัดศรีสะเกษน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เชิญน้ำหลวงอาบศพและพวงมาลาพระราชทานแด่วีรบุรุษทหารกล้าชาวศรีสะเกษอำเภอภูสิงห์ผู้เสียสละชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณ วัดกลางอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองแม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพลทหารภานุพัฒน์เสาสาสังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสามพันสามกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายเนินสามห้าศูนย์อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา ในการนี้นายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพ พร้อมทั้งเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานตามพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประทาน นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของพลทหารภานุพัฒน์เสาสา เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจ สร้างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นท่ามกลางความอาลัยของครอบครัวญาติและประชาชนชาวศรีสะเกษ โดยจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพพลทหารภานุพัฒน์เสาสาในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ณ วัดกลางอำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ